สามเป็นกิติขาวสะอาดนะครับอันดับสี่เป็นธนากร
ออกเรียบร้อย โหช็อตได้ไปหนึ่งพันบาทเจ้าอันโอเค เฮ้
นะครับเจ้าอันโอเกนะ
ยเฮ้ยติดติดติด
ตามมาด้วยเจ้าแจ็คกี้นะครับตามมาติดๆนะฮะตามมาด้วยธนากรจากพี่ไม้นะครับและเจ้าฟุกกี้นะครับ กิติขาวสะอาดนะครับโดนรุ่นน้องเสียบขึ้นมารุ่นน้องเสียบขึ้นมารุ่นพี่จะยอมไหมรุ่นพี่จะยอมไหมศักดิ์ศรีมันหยามกันไม่ได้ไอ้น้องเอ้ย จับตาดูดีๆครับอันดับหนึ่งและอันดับสองนะระหว่างเจ้าอันนะครับเสื้อสีส้มๆนะครับและเจ้าแจ็คกี้อันดับสองนะฮะเสื้อสีแดง เจ้าแจ็คกี้จะไล่ขึ้นมาตีตื้นขึ้นมาได้หรือเปล่า
โอ้มัน
ตีตื้นขึ้นมาได้หรือเปล่า
ชิดขึ้นมาแล้วชิดขึ้นมาแล้ว
มาแล้วฮะ
สองล้อกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้ล้อต่อล้อเข้ามาในโค้ง เจ้าอันเริ่มแผ่วลงหรือเปล่า เจ้าอันเริ่มแผ่วลงหรือเปล่าหรือว่าแจ็คกี้บวกขึ้นมาเจ็คกี้อันไปแล้ว อันไปโอ้
อ้าว เรียบร้อยครับ
เฮ้ยระวังระวังระวังเอ้ยโอ้ยตำนานอันโอเกะลุยแบงไปแล้ว
ล้อต่อล้อนะครับไหลเบียดไหลหายใจลดต้นคอกันเลยทีเดียวครับตอนนี้ระหว่างเจ้าอันและเจ้าธนากรจากพี่ไม้
เฮ้ยยอมให้น้องมันหน่อยได้ไหม ไอ้อันยอมให้น้องมันหน่อยได้ไหม
อันบอกยอมไม่ได้ครับจังหวะนี้รุ่นพี่ครับรุ่นพี่ศักดิ์ศรีมันค้ำคอศักดิ์ศรีมันค้ำคอเองเป็นรุ่นน้องจะมาเหยียบพี่ได้ไง
กูบอกแล้วมึงอย่ายกลึก โอ้ ส้มหล่นมาเลยแจ็คกี้ ไลลาเขียงเนื้อสดชุมแพ ส่งเข้าประกวดสบายแล้วเฮ้ย ยืดไปแล้วยืดระยะห่างไปแล้ว
แจ็คกี้นำมายาวๆเลยครับประมาณ สามถึงสี่ วิได้ อันดับสองเป็นเจ้าอันโอเกนะครับ จากที่หลุดแบงค์ไปเมื่อกี้อันดับสามมาเป็นเจ้าธนากรเพ็งสุขนะครับจากพี่ไม้อันดับสี่นะครับหมายเลขสามสิบห้านะครับเจ้าปรเมศ อันดับห้านะครับเป็นของเจ้าตัง และอันดับหกนะครับเป็นของเจ้ากิติขาวสะอาด
โอ้ยพ่อใหญ่นี่หลุดโค้งตั้งแต่รอบแรก สบาย
คุณนพคุณครับ ยาวๆเลยฮะนำห่างออก สบายแล้วฮะ
สบายแล้วสบายแล้วแจ็คกี้ห้าห้า โอ้เจ้าอันบวกใหญ่เลยครับเจ้าอัน โอ้ เอาเจ้าอันบวกใหญ่เลย อันดับสบายครับ สองสาม
สี่ห้าครับเจ้าธนากรยังไม่ลดละความพยายามที่จะไล่เจ้าอันให้ทันนะครับ และอันดับสี่อันดับห้านะครับเจ้าตังเข้าในเจ้าตังเข้าใน
โดดไหม
วรเมธออกนอกขึ้นไปแล้วครับเรียบร้อย
โดดไหม ไปแล้วนะโดดแล้วโอ้ยโดดไปแล้ว
เรียบร้อยครับจะอ้าวเสียบคืนครับโอ้โห
โอ้ย โอ้ยขาโอ้
เจ้าบน เสียบแบบเฉียบขาดเลยทีเดียวนะเจ้าตัง
ย โดดไปอีกแล้วอันนี้เขาเรียก
ลงไปคุกฝุ่นเลยฮะ
เขาเรียกแพ้ภัยตัวเองแพ้ภัยตัวเอง <laughs> โอ้ไม่ได้มีการเบียดปะทะ อันนี้แพ้ภัยตัวเองครับเบรกเยอะไปหน่อย รถหยุดเยอะ แล้วก็แขนจังครับ
เจ้าฟุกกี้ครับไม่ไหวแล้วออกดีกว่าครับ ไม่ไหวแล้วออกจากการแข่งขันไปนะครับเจ้าฟุกกี้นะชาติภูหลักหนองแสง
รถที่สองนะฮะรถเด็กห้าสิบซีซีไม่ทักท่าดิ
กิตติคุณนพคุณ
โอ
รับถุงตามหมากรุก้ไปเรียบร้อยครับ
เข้าไปเรียบร้อยแล้วครับ
อันดับหนึ่ง ล็อกรถรับรางวัลเลยนะฮะเวทีครับ
เดี๋ยวเชียว
อันดับสองเป็นของเจ้าอันเศรษฐพงษ์เมฆมน
อันโอเคมา
และอันดับสาม เจ้าธนากรเพ็งสุขจากพิมาย
อ่าพี่เลี้ยงรับรถแล้วก็นักแข่งขึ้นบนเวทีนะฮะรอรับรางวัลเลยนะ
อันดับสี่ หมายเลขสามสิบห้า